มาถึงตรงนี้เราก็ได้ทำ self check เกี่ยวกับ สี่ องค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์กันแล้วนะครับ ซึ่งจากคำถามที่ให้พวกเราได้มีการทำ self check เราแต่ละคนก็คงจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่า องค์ประกอบตัวไหนที่เรามีมาก และองค์ประกอบตัวไหนของความฉลาดทางด้านอารมณ์ที่เรามีน้อย และต้องรีบเติมเต็ม มาถึง episode นี้ อยากให้พวกเราแต่ละคนได้คอมเมนต์นะครับ หลังจากที่ฟังตั้งแต่ episode แรกมาเกี่ยวกับเรื่องของนิยามความหมายของความฉลาดทางด้านอารมณ์ episode ที่สองเกี่ยวกับเรื่องของสี่องค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ และ episode ที่สามเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลของความฉลาดทางด้านอารมณ์ รวมถึง episode ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด เกี่ยวกับเรื่องของการทำ self check ในแต่ละองค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ และใน episode นี้แต่ละท่านก็สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้นะครับว่าองค์ประกอบตัวไหนที่เรามีมาก องค์ประกอบตัวไหนที่เรามีน้อย ที่เราต้องรีบเติมเต็ม สำหรับ episode นี้ก็ช่วยพวกเราได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ ว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้หมายถึงอะไร เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง Emotional intelligence is not being nice คนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้หมายถึงลักษณะของคนที่ใจดีที่เรียก being nice ซึ่งลักษณะของคนที่ใจดีอาจจะเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นนะครับ ซึ่งคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ก็คือคนที่ปฏิเสธคนเป็น แต่ให้เหตุผลไม่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกแย่หรือไม่สบายใจ ข้อที่สอง Emotional intelligence is not being emotional คนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ไม่ใช่คนที่แสดงออกทางด้านอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รักโลภโกรธหลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ก็คือคนที่เก็บอารมณ์ เก็บอาการ เราคงเคยได้ยินกับคำพูดที่ว่า poise under pressure ดูสุขุมถึงแม้อยู่ในภาวะกดดัน หรือลักษณะที่ดูสุขุมนุ่มลึกในทุกโอกาสที่เรียก calm and gentle เป็นต้น สาม Emotional intelligence is not giving free rein to feelings คนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ไม่ใช่คนที่จะทำอะไรก็ใช้แต่อารมณ์เป็นตัวนำ แต่ใช้เหตุและผลในการที่จะโน้มน้าวจูงใจ หรือทำสิ่งใดๆ และที่สำคัญข้อที่สี่ Emotional intelligence is not fixed genetically ความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้สืบทอดทางพันธุกรรมนะครับ แต่อาศัยสิ่งแวดล้อมล้วนๆเลย และข้อที่ห้า Emotional intelligence is not gender based เรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศว่าเพศหญิงหรือเพศชายที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์มากกว่ากัน และสำหรับ episode นี้ก็ช่วยพวกเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรม และนิยามความหมายที่แท้จริงของความฉลาดทางด้านอารมณ์ Emotional Intelligence หรือ อี คิว เพิ่มมากขึ้นนะครับ และสำหรับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์สำหรับใช้ในที่ทำงานโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำ ยกตัวอย่างเช่น หากเราอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร ทักษะที่เราควรจะต้องมีมากนั่นก็คือ ทักษะทางด้านการบริหาร ยกตัวอย่างเช่น การมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร people development ซึ่งคนที่อยู่ระดับผู้บริหารควรจะต้องมีสมรรถนะ เช่น Attract, Develop and Retain Talent เป็นผู้บริหารที่พยายามดึงดูดคนเก่ง พัฒนาและรักษาไว้ซึ่งคนเก่งและคนดีให้กับองค์กร และเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดี Lead by the example และเป็นแชมเปี้ยนขององค์กรแห่งการเรียนรู้ Champion Organizational Learning ขณะเดียวกันก็เป็นผู้นำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ Change and Innovation และขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Drive Continuous Improvement ซึ่งทักษะที่ควรมีรองลงมานั้นก็คือ ทักษะในเรื่องของการจัดการที่เรียก Managerial Skill และทักษะที่มีรองลงมานั้นก็คือทักษะทางด้านงานแอดมินหรืองานเทคนิคที่เรียก Technical Skill ขณะที่คนที่อยู่ในระดับผู้จัดการ ทักษะที่ควรจะต้องมีมากนั้นก็คือ ทักษะในเรื่องของการจัดการที่เรียก Managerial Skill เช่น มุ่งการทำงานเป็นทีม Foster Teamwork สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คน Build Relationships Promote ความรู้ความสามารถของทีมที่มีหลากหลาย Promote Team Diversity รวมถึงการมุ่งเน้นการสร้างทีมและสร้างองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่มุ่งการทำงานเป็นเลิศ High Performance Culture และแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่มีความเป็นเลิศ Demonstrate Functional Excellence ขณะที่คนที่ทำงานอยู่ในระดับปฏิบัติการ ทักษะที่จะต้องมีมากนั่นก็คือทักษะในเรื่องของงานแอดมินหรืองานเทคนิคที่เรียก Technical Skill และทักษะที่มีรองลงมา นั่นก็คือทักษะในเรื่องของการจัดการ Managerial Skill และทักษะที่ควรมีรองลงมานั้นก็คือทักษะในเรื่องของการบริหาร Leadership Skill ซึ่งหากเราสามารถผสมผสานทักษะในการทำงานในทุกสถานการณ์ ก็จะช่วยลดความกดดันและก็ความตึงเครียดให้กับตัวเราเอง ก็ช่วยให้เราสามารถรักษา mood and tone และก็สามารถรักษาในเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ ทั้งนี้เนื่องจากบรรยากาศในการทำงานที่ดี และไม่มีความกดดันนั่นเองนะครับ และสำหรับ episode นี้เราก็จะพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ในที่ทำงานนะครับ ซึ่งเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะตัวไหนที่ผู้นำมีและจะมีโอกาสสร้างความสำเร็จได้มากที่สุด จากผลการวิจัยของเปียแมนในหัวข้อ Meta Analysis of Research on Drivers of Success and Derailment จากปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งจากผลการวิจัยของเปียแมนก็ได้สรุปมานะครับว่าสมรรถนะตัวไหนหากผู้นำมี จะทำให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากที่สุดจากผลการวิจัย What competencies contribute to success? ซึ่งสมรรถนะตัวแรกนั้นก็คือ cognitive complexity หากผู้นำมีสมรรถนะตัวนี้ก็จะช่วยผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ถึง ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะผู้นำที่อยู่ในธุรกิจบริการ ทั้งนี้คุณสมบัติหนึ่งของคนที่เป็นเบอร์หนึ่งโดยเฉพาะคนที่เป็น จี เอ็ม ก็อาจจะมีคุณสมบัตินี้อยู่ในตัว ซึ่งอาจจะต้องสามารถพูดได้หลากหลายภาษา และมีประสบการณ์ในการทำงานในต่างประเทศ หลากหลายประเทศ ทั้งนี้หากต้องให้บริการลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าที่ทำการร้องเรียน ซึ่งหากตัวเองต้องไปรับมือกับลูกค้าที่ทำการร้องเรียน สามารถสื่อสารภาษาที่เป็นภาษาเดียวกับลูกค้า ก็สามารถทำให้เข้าใจรับมือแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ และการมีประสบการณ์ทำงานจากหลากหลายประเทศ ก็จะช่วยให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อทัศนคติ และเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง cross cultural difference ก็ง่ายในการที่จะเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจให้กลับมาพึงพอใจ โดยเฉพาะลูกค้าที่ทำการร้องเรียน และอีกหนึ่ง competency นะครับ หากคุณมีก็จะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเท่ากับ cognitive complexity ที่ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ relationship building หรือ relationship management ซึ่งเป็นองค์ประกอบตัวที่สี่ และเป็นตัววัดความฉลาดทางด้านอารมณ์ด้วยเช่นเดียวกัน และอีกสองทักษะถ้าผู้นำมี ซึ่งเป็นองค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ ก็จะช่วยให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากที่สุดนั่นก็คือ การจัดการกับตัวเอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์ Self Management หากผู้นำมีก็จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จถึง สิบหกจุด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งสมรรถนะที่ทำให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จถึง สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ effective communication ซึ่งก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ช่วยให้เราเป็นคนที่สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นที่เรียก relationship management และจากภาพที่เห็นเกี่ยวกับสมรรถนะที่ช่วยให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จ เราจะเห็นว่าการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น relationship building การจัดการกับตัวเอง self management รวมถึงการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยส่งให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มาก ขณะเดียวกัน เปียแมนก็ได้ทำการวิจัยและสรุปให้เห็นว่า ทักษะตัวไหนหากผู้นำไม่มีจะทำให้มีโอกาสตกม้าตายมากที่สุด ซึ่งจากภาพที่เห็นนะครับ หากผู้นำขาดในเรื่องของทักษะการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ก็จะทำให้มีโอกาสตกม้าตายถึง สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่หากผู้นำมีสมรรถนะตัวนี้ก็จะส่งผลให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จถึง ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทักษะที่สองเกี่ยวกับการจัดการตัวเอง Self Management ซึ่งหากผู้นำมีก็จะส่งผลให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จถึง ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และหากผู้นำขาดทักษะตัวนี้ก็จะทำให้ผู้นำมีโอกาสตกม้าตายถึง สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากสไลด์นี้จากผลการวิจัยของเปียแมนก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้พวกเราตระหนักและเห็นความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ซึ่งเป็นองค์ประกอบตัวที่สี่ของความฉลาดทางด้านอารมณ์ และเป็นตัววัดความฉลาดทางด้านอารมณ์ ซึ่งหากผู้นำมีก็จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รวมถึงองค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์นั่นก็คือการจัดการกับตนเอง ซึ่งหากผู้นำมีก็จะช่วยให้มีโอกาสประสบความสำเร็จถึง ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสององค์ประกอบก็เป็นองค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ฉะนั้นมาถึงตรงนี้เราก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ Emotional Intelligence หรือ อี คิว มีความสำคัญกับพนักงาน มีความสำคัญกับหัวหน้างาน มีความสำคัญกับผู้บริหารมากเพียงใด และเราก็ได้เรียนรู้ว่าสมรรถนะตัวไหนหากผู้นำมีจะส่งผลให้ผู้นำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มาก และสมรรถนะตัวไหนหากผู้นำไม่มีจะส่งผลให้ผู้นำมีโอกาสตกม้าตายได้มากด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ กับแนวโน้มที่มักจะเกิดขึ้นกับพวกเรา What tends to happen to us? ยกตัวอย่างเช่น จุดเด่นของเราในวันนี้อาจกลายเป็นจุดด้อยได้ในวันข้างหน้า Strengths can become weaknesses ฉะนั้นเราจะต้องรีบประเมินตัวเราเองว่าปัจจุบันนี้จุดเด่นของเราคืออะไร และจุดด้อยที่เราต้องรีบเติมเต็มคืออะไร เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเราเอง เวลาเราทำสิ่งใดก็เพื่อให้บรรลุศักยภาพสูงสุด และอย่าลืมว่าคลื่นลูกใหม่ย่อมมาแรงกว่าคลื่นลูกเก่าเสมอ ฉะนั้นอย่าหยุดการพัฒนาตัวเอง หรือองค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์นั้นก็คือการมี self management นั่นเอง และจุดด้อยของเราก็อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ซึ่งเราต้องรีบขัดเกลาขณะที่มันยังเป็นสันดอนอยู่ เพราะหากเราทิ้งไว้นานมันก็จะกลายเป็น fatal flaws หรือเป็นจุดตำหนิที่เห็นได้ชัด หรืออาจจะกลายมาเป็นนิสัยหรือ habit นั่นเอง Weaknesses can become fatal flaws ซึ่งต้องอาศัยองค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์นั้นก็คือ การจัดการกับตัวเอง self management ซึ่งแค่เรารู้จักจุดเด่นจุดด้อยของตัวเราเอง และรีบพยายามเติมเต็ม โดยเฉพาะจุดด้อยเราก็จะเป็นคนที่มีสมรรถนะภายในตนเอง ที่เรียก internal competence หรือเป็นคนที่มีศักยภาพภายในตนเอง และบางครั้งการที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางทีมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลง เพราะบางทีเราอาจจะมีคำถามว่าก็มันดีอยู่แล้ว ฉันเพิ่งได้รับโล่มา ทำไมฉันถึงต้องเปลี่ยนอีกล่ะ Success leads to complacency or even arrogance. Why? และที่สำคัญหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วตลอดเวลา แต่เรายังทำอะไรแบบเดิมๆอยู่ Things change and people don't. อาจจะมีคำถามว่าทำไมถึงต้องพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่มักเกิดขึ้นกับพวกเรา ซึ่งผลจากการวิจัย สิ่งเหล่านี้มักเป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลง หรือการพัฒนาปรับปรุงเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ซึ่งหากเราสะสมไว้นาน ไม่พยายามที่จะพัฒนาหรือเติมเต็ม มันก็จะเป็นอุปสรรคในการปรับตัวสู่การเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าเป็นคนทำงานก็จะลดโอกาสในการเติบโตในหน้าที่การงาน ซึ่งถ้าเป็นนักธุรกิจก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสทางธุรกิจ หากเรายังทำอะไรแบบเดิมๆ และไม่รีบปรับตัวสู่การเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องอาศัยการรู้จักตนเอง self awareness และเมื่อเรารู้จุดด้อยของตัวเราเองเราก็ต้องรีบเติมเต็ม และนั่นคือองค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์ self management ซึ่งหากเราเตรียมตัวเองให้พร้อมตลอดเวลา เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ปรับตัวสู่การเปลี่ยนแปลงได้ง่าย และทำให้เราไม่มีความกดดัน เมื่อต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ก็ช่วยเสริมในเรื่องของวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ของตัวเราเอง หรือช่วยเสริมเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับ